สวัสดีครับ ชื่อบอลครับ นันทพงศ์วงศ์สุวรรณรับบทเป็นอานนท์ครับในเรื่องฉุยฉายเสน่หา ครับผมความยากของตัวละครอานนท์ก็ผมรู้สึกว่าอานนท์เนี่ยเขาจะเป็นคนที่ มีเรื่องราวในชีวิตค่อนข้างที่จะเยอะ เขาเจออะไรไม่ดีไม่ดีมาเยอะ แล้วเขาจะเป็นคนที่เก็บกดไว้ข้างใน แล้วความยากก็คือวิธีการที่จะแสดงความรู้สึกของเขาข้างในออกมาเนี่ยมันเป็นยังไง มันจะทำออกมายังไงให้มัน เข้าถึงอานนท์ได้จริงๆอะไรเงี้ยครับคือสิ่งที่ท้าทายสำหรับบอลในการเล่นบทอานนท์ใช่ครับ ก็อยากบอกคนดูว่าทุกๆคนในโปรละครฉุยฉายเสน่หาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นทั้งเบื้องหน้าทั้งเบื้องหลังเนี่ยเขาเต็มที่กับหน้าที่ที่เขารับมามากๆเพื่ออยากจะให้ผลงานเนี่ยออกมาได้ดีที่สุด เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากฝากทุกคนว่าให้มาดูละครฉุยฉายเสน่หากันเยอะๆนะครับ